สวัสดีครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปผล หวยฮานอยรวมครับผมของวันที่ สิบห้า เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ สิบหก เมษายนของวันที่ เมษายน หกสิบเจ็ด นะครับของวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนะครับ ได้ช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับ ตั้งแต่ตอนนี้เวลานี้เป็นต้นไปเลยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ที่สอง และหกครับผม ส่วนตัววินนะครับผมวางไว้ที่แปด สาม ศูนย์ครับผม นะครับเมื่อนำมาวินกันแล้วได้ตัวเจาะดังนี้ครับ สอง หก สอง แปด สอง สาม สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก แปด หก สาม หก ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ครับ มาดูผลครับผม ผลนะครับผมเฉพาะกิจผลที่ออก เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด เข้ารูด ศูนย์บนครับ เข้ารูดสามบนครับ เข้าตัวเจาะ สาม ศูนย์ บนครับผม นะครับผมดีใจด้วยครับผมสามเด้งนะครับ สามเด้งครับผม มาดูครับผมกาชาดครับผลที่ออก เก้า ห้า สี่ แปด สี่ นะครับ เข้ารูดแปดครับ เข้ารูดแปดล่างนะครับผม หนึ่งเด้งครับ พิเศษครับผม ผลที่ออก ห้าห้าศูนย์หกหก เข้ารูดศูนย์ครับ บนครับ เข้ารูดหก ล่างครับเข้ารูดหกล่างครับสามเด้งครับผม นะครับผมเด้งเด้งไปอีกแล้วนะครับสามเด้งนะครับผมดีใจด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน มาดูปกติครับ ปกติผลที่ออกนะครับ สาม ผลที่ออกสามหกเก้า สองเก้าครับผม เข้ารูดหกครับผม บนครับ เข้ารูดสองครับ ล่างครับผม นะครับผม สองเด้งครับ ครับผมดีใจด้วยนะครับผม มาดู วี ไอ พี ครับ ผลที่ออกเจ็ดเจ็ดสี่สองสี่ เข้ารูดสองครับ หนึ่งเด้งครับ นะครับสามสี่ เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเด้งนะครับ นะครับผม สิบเด้ง นะครับ สลับห้าฮานอยนะครับผม นะครับผมก็เข้าไปทั้งหมดสิบเด้งนะครับ นะครับถ้า เอฟ ซี นะครับผม ติดตามช่องเลขนาคราชอยู่นะครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ มีเงินมีทองใช้กับทุกท่านครับผม นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับผมตัวเจาะไม่เข้าก็จริงนะครับเข้าแค่ชุดเดียวนะครับ แต่เราไปได้เด้งวิ่งลูดนะครับผม ไปได้ลูดนะครับวิ่งเลขล่างไม่คิดครับหลักร้อยไม่คิดนะครับเอาแค่ หลักสิบหลักหน่วยนะครับบนล่างนะครับ นะครับเอาไปลูดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมสถิติยังคงเข้าดีอย่างต่อเนื่องครับผม นะครับ ก็ทะลุ ทะลุ เกือบจะเข้าสองเดือนแล้วครับผมนะครับผมที่ สถิติดีดีเยี่ยมเลยครับผม นะครับ ขอทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนะครับผม จงมีแต่โชคลาภนะครับมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ นะครับ ครับมาดูปล่อยต่องวดเลยครับผม ครับผมเลขนาคราช ฮานอยรวมวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่ แปด เจ็ด นะครับ ตัววินครับผม ห้า สอง สาม เมื่อนำมาวินกันแล้วนะครับได้ตัวเจาะดังนี้ครับผม แปด เจ็ด แปด ห้า แปด สอง แปด สาม สอง สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า สาม ครับ ทั้งห้าตัวนี้นะครับผม ตามสูตรนะครับผม เบียดเบียดกันเลยครับผม นะครับ เมื่อนำไปแนะนำให้นะครับไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่น นะครับ ถ้ามันมั่นใจตัวไหนแล้วนะครับจึงนำไปรูดนะครับผม การรูดนี่จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าตัวเจาะครับผม ตัวเจาะนี่ทั้งหมดเลขสองร้อยชุดนะครับ เลขนาคราชนำนะครับ มาลงให้แค่สิบชุดนะครับสิบชุดคือสิบตัวนี้นะครับ จากสองร้อยตัว นะครับ เพราะนั้นอัตราความเสี่ยงนะครับสองร้อยชุดเท่ากับสิบตัวเนี่ยเท่ากับ นะครับผมสู่อาเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการถูกเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะนั้นอัตราความเสี่ยงในการที่จะนะครับผม ในความเสี่ยงมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ แต่แม้กระนั้นนะครับผม ทุกๆวันที่เลขราชทำให้ก็ยังมีเข้าเจาะอย่างน้อยหนึ่งคู่สองคู่สามคู่นะครับทุกวัน นะครับ เพราะนั้นให้เน้นไปที่ตัว ตัวรูดนะครับผมตัวรูด แต่เราก็นะครับเพื่อลดอัตราในการลงทุนเราก็ เจาะไว้นะครับผม นะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านแคปหน้าจอไว้นะครับผม อย่างวันนี้ก็ห้าตัวนี้เลขขนาดยกให้แปดกับเจ็ดนะครับผม เพราะว่าตามสูตรแล้วมามากกว่าห้า สอง สามนิดนึงนะครับผม ครับผมท้ายที่สุดนี้นะครับผม เลขนาคราชก็นะครับอยาก จะให้ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชในช่องทาง YouTube นะครับ จะได้นำนะครับผม ตัวเลขดีๆนะครับผมแนวทางดีๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อประโยชน์นะครับเพื่อ เลขนาคราชเป็นช่องทางหนึ่งนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำบอกต่อครับผมช่องเลขนาคราชนะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ